สวัสดีครับ เอฟ ซี ไป วันนี้ออกไปตัดผมนะครับ เอฟ ซี ไปทำธุระแล้วก็จะไปทำบุญด้วยนะครับ วันหยุดอาทิตย์ พรุ่งนี้ก็มีศาล สองศาลนะครับ ก็เมื่อเช้ามาเตรียมคดีไว้แล้วนะครับ เตรียมคดีไว้ทั้งหมด สัปดาห์หน้านะครับ ประมาณ สิบกว่าคดีนะครับ เตรียมเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะ ออกไปนั่ง พิจารณาในศาลนะครับ นี่ก็เดินทางไปที่ ร้านตัดผมนะครับ ไปตัดผม ยามเช้าวันอาทิตย์รถก็จอดระเกะระกะอยู่นะครับ เพราะว่าประมาณเก้าโมงนิดๆ สิบโมงถึงจะได้เลื่อนออกนะครับ เนี่ยที่จอดซ้ายมือนี้ต้องเลื่อนออกหมดนะครับ เกาะกลางด้วย อืม โห รถ ค่อยๆลมพัดเอื่อยๆแล้วนะครับ เอฟ ซี มิถุนากรกฎากรกฎาเข้าพรรษา ต่างจังหวัดก็ทำไร่ทำนา ปักกล้า หว่านข้าวในนานะครับ น้ำก็ หลากหลายนะน้ำท่วมนะครับ ก็ได้จะลดลงแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ท่วมนานเหมือนทุกปี ตกมา สักระยะน้ำก็ลดนะครับ ไม่ไม่ถึงกับน้ำท่วมนะ บรรยากาศนะครับ อืม ก็ออกไปทำธุระนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะแวะไปซื้อ กระดาษนะครับ ซองจดหมายที่ ห้างบิ๊กซีต่อนะครับ ตัดผมเสร็จ วันนี้ก็ชิวๆเนาะ เป็นพักผ่อน บางท่านก็ทำงานนะไม่ได้หยุดก็ขอให้ มีความสุขกับการทำงานนะครับ ไม่มีเงิน เอ้ย ไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะครับ เราต้องทำงานถึงจะมีเงินนะครับ แต่ยิ่งอยู่ใน เมืองหลวงกรุงเทพมหานคร เราก็ต้องทำงาน เอฟ ซี อยู่ๆเงินจะลอยมาไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ทำงาน ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราก็จะแตะ เรียกว่าไม้กั้น ระบบ ไม้กั้นอัตโนมัติ ออกจากโครงการนะครับ นี่ตามหลังรถคันนี้ เดี๋ยวเอามุมกล้องสูง ตรงนี้ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะครับ อืม ครับ จะไม่เห็นทะเบียนรถข้างหน้านะ เอายกกล้องสูงนะครับ นี่มีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้ว ก็ค่อยๆออกจากโครงการนะครับสีถนนตรงนี้มัน รถก็ค่อนข้างเยอะ เป็นซอยแคบเนอะ เนี่ยโลกแล้ว เห็นไหมมอเตอร์ไซค์บางทีก็วิ่งแบบไม่ได้ดูรถนะครับ วิ่งกินเลนมาอันตรายนะครับ ย่านนี้ก็จะมี ข้าวมันไก่นะครับราดหน้าราดหน้าปิดนะวันนี้ราดหน้ายอดผักบ้านบดินทร์เห็นไหมปิด ปิดเงียบเลย จะมีข้าวมันไก่เจ้านี้เจ้าหนึ่ง โอ้มีการตัดต้นไม้อีกแล้ว สี่ ตรงนี้มีเกาเหลาก็ไม่น่ากินเลยนะขายแพงนะมีแต่ผัก ก็เลยไม่ซื้องดซื้อแล้วนะครับ คือเจ็ดสิบบาทนี่คือมีเนื้อประมาณสองชิ้นสามชิ้นนะครับ ขายแพงมาก ก็เลยไม่ซื้อแล้วนะครับ นี่มาถึงกลางกลางซอย เอ่อเขาเรียกว่าลาดพร้าวร้อยสิบสองตรงนี้มีที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ายมือเห็นไหมครับ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์คนเดินเขาก็ไม่ค่อยระวังรถเนาะ รถต้องระวังคนนะครับสี ไม่ใช่คนระวังรถเนาะรถระวังคน ไม่งั้นชนเลยนะครับ ขับรถในซอยนี้ปวดหัวนะครับสีต้องค่อยๆดูรถนะครับคนดูคนเดินเท้าด้วยไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์ เนี่ย โอ้ เรากำลังเลี้ยวเข้า โค้งตรงโรงเรียนอิสลามสันติชนมีรถออกด้วยตรง ซี เจ มอ เราก็ต้องหยุด เนี่ยตรงนี้อพาร์ตเมนต์เต็มเห็นไหมครับ อพาร์ตเมนต์ตึกให้เช่าสองข้างเลยนะ ตรงนี้เยอะมากนะครับในซอยลาดพร้าวร้อยสิบสองเป็นตับเลยนะครับสี่ ไล่ไปเห็นไหมครับ อพาร์ตเมนต์ให้เช่าตึกให้เช่าเยอะเลย นี่โรงเรียนอิสลามสันติชนวันนี้หยุด อาทิตย์หยุดนะครับ วันนี้ทำคลิปพรุ่งนี้ก็ วันจันทร์ก็ ไม่ได้ไปศาลนะแต่ว่าพิจารณาคดีผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์สองศาลเลยจะมีศาล จังหวัดภูเก็ต กับศาลแขวงธนบุรีนะครับสองศาล แล้วก็เมื่อคืนนี้วันอังคารก็จะเป็นศาลแขวงสมุทรปราการวัน พุธที่สิบแปดถึงจะได้ไป ศาลแขวงนนทบุรีนะครับมีสี่ห้าคดีนะครับ ลูกความน่าจะไปด้วยไปทำยอม สิบเก้าก็ต้องไปพฤหัสไปศาลแพ่ง กรุงเทพใต้นะครับคดีทุนทรัพย์เกินสามแสน ต้องฟ้องที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ไม่ใช่ศาลแขวงพระนครใต้ ถ้าไม่เกิน ซึ่งอยู่ในเขต ยานนาวาต้องไปศาล แขวงพระนครใต้ถ้าไม่เกินสามแสนบาทนะครับ เอฟ ซี ต้องดูภูมิลำเนาของจำเลยด้วยเราฟ้องคดีผู้บริโภคนะครับ ต้องดู เขตอำนาจศาลนะครับว่าเกินสามแสนไหม ถ้าเกินสามแสนก็ไม่อยู่ในอำนาจของศาลแขวงนะครับ ตาม พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแขวงนะครับ รถเลี้ยวเข้าซอยช้าอีกแล้วโอเคนะครับ ตัวนี้ก็ให้ดูคลิปยาวๆนะครับใกล้จะถึงปากซอยแล้วนะครับ ก็จะจบ อี พี แรกของวันนี้นะครับ ทักทาย เอฟ ซี ในช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ ให้ เอฟ ซี รับชมในช่องนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ดูคลิปด้วยนะครับ ถ้า เอฟ ซี ชอบในแนวนี้นะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอ เอฟ ซี มีความสุขนะครับสวัสดีครับ